คนรวยกับคนจน มันเหมือนกับว่ามาจากดาวเคราะห์คนละดวงกันเลย แต่ถ้าพวกเขาเปลี่ยนสถานที่กันอย่างกระทันหันล่ะ นี่คือพอลลี่ เธอใช้ชีวิตอย่างราชา ชีวิตของเธอสวยงามเหมือนภาพจากนิตยสารแฟนซี เธอใช้ชีวิตอย่างหรูหรามาเฮา คุณคงคิดว่าไม่มีทางที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้น แต่ทันใดนั่นเอง พอลลี่ก็ได้รับข้อความ
หืม
มาดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นข้อความอะไร อ๋อมันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนี่ มันมาจากงานแสดงการแลกเปลี่ยน อืม ฉันลืมไปแล้วนะเนี่ย ทีนี้เรามาก้าวลงจากระดับทางสังคมก้าวหนึ่ง และพบกับลอรี่ อ๋อ เธออาศัยอยู่ในโลกที่แตกต่างออกไปมาก สิ่งที่เธอทำได้คือแค่ฝันถึงความมั่งคั่งและความหรูหรา และทันใดนั่นเอง ชีวิตของลอรี่ก็เปลี่ยนไป
หืม
มีจดหมายฉบับหนึ่งถูกส่งมาถึงกล่องจดหมายของเธอ
หืม
มันคือตั๋วนำโชค ในที่สุด คุณก็สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้ในหนึ่งสัปดาห์ ลอรี่แทบจะกั้นอารมณ์ของเธอเอาไว้ไม่อยู่ โปรดทราบ เที่ยวบินจากริซซี่กำลังลงจอดที่ปัวแลนด์ เสียงคนกำลังเดิน
หืม
เราจะไปไหนเนี่ย พอลลี่กำลังจะได้พบกับพ่อแม่ที่สนามบิน เพียงแต่นี่มันไม่ใช่พ่อแม่ของเธอ นี่คือพ่อแม่ของลอรี่ อ๋อ เราแกล้งทำเป็นว่าฉันไม่ได้มากับพวกเขาได้ไหม พวกเขาเป็นแค่คนธรรมดา ไม่ได้ร่ำรวย ไม่ได้มีคนรับใช้
หืม
เพราะฉะนั้น พอลลี่เลยต้องเข็นกระเป๋าด้วยตัวเอง
หืม
ว้าว ทุกๆอย่างต้องมีครั้งแรกเสมอแหละน่าเนาะ ส่วนลอรี่นั้น โอ้โห ดูกระเป๋านั่นสิ ว้าว เป็นสนามบินที่สวยงามมากๆ มันไม่มีอะไรที่ลอรี่จะเอามาเปรียบเทียบได้เลย นี่เป็นการบินเที่ยวแรกของเธอเลยทีเดียว แล้วใครกันที่มารอเธอน่ะหรอ ก็พนักงานพิเศษคนหนึ่ง แม้ว่าเขาจะมีปัญหากับป้ายอยู่บ้าง เฮ้
หืม
นั่นคุณใช่ไหม ถ้าคุณพลิกมันกลับแล้วแล้วก็ ก็ใช่ฉันเองแหละ เย้ มารยาทของลอรี่อาจจะไม่ค่อยเข้ากับไลฟ์สไตล์ใหม่ของเธอ เธอจะต้องเรียนรู้วิธีปฏิบัติตัวใหม่ ระหว่างนี้ เธอก็ได้ยกกระเป๋าด้วยตัวเอง ลอรี่ไม่คุ้นเคยกับการมีคนรับใช้ ส่วนพอลลี่ก็ต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเหมือนกัน และสถานการณ์ก็ถือได้ว่าสุดๆมากๆ จักรยานเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการเดินทางในพื้นที่นี่ มันเป็นวิธีการเดินทางที่ดีที่สุดเลยนะ อ๋อ กระเป๋าเดินทางหล่น แต่ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าลอรี่มีความสุขมากๆ ว้าว มันดีกว่ารถเมล์แฮะ สะดวกสบายและหรูหราหมาเห่ามากๆ มันดีจังที่ได้ใช้ชีวิตแบบสาวรวยๆ เมื่อไหร่กันที่คุณจะได้ออกจากสนามบินด้วยรถลิมูซีน มันเหมือนกับเทพนิยายเลยอะ คุณสามารถทำทุกๆอย่างได้ตามที่คุณต้องการ และคุณน่าจะเก็บมันไว้เผื่ออนาคตหน่อย เพราะว่าคุณไม่มีวันรู้หรอก อย่าตื่นเต้นไปกับคนขับรถมากนักสิ เราถึงกันแล้ว เป็นบ้านที่น่าทึ่งมากๆว้าว ลอรี่ตะลึงจนพูดอะไรไม่ออก
Oh.
แต่ว่าพอลลี่รู้สึกผิดหวังกับที่พักใหม่ของเธออย่างเห็นได้ชัดเจ้าหญิงจะอาศัยในรูหนูแบบนี้ได้ยังไง
Aw.
นี่มันไม่ใช่ห้อง มันเหมือนกับตู้เสื้อผ้ามากกว่า และฉันไม่ควรจะแตะต้องอะไรเลยด้วยซ้ำ <laughs> ความรกรุงรังช่วยตอกย้ำว่าพวกเขายากจนกันแค่ไหน
Hmm.
โอเคโอเค ฉันจะต้องใจเย็นๆ ทีนี้คนพวกนี้เป็นใครกัน
Hmm.
อ่าฉันรู้ละ พวกเขาจะต้องเป็นพี่น้องของลอรี่แน่เลย ทำไมพวกเธอถึงมากินในนี้กันล่ะ ก็ไปห้องทานอาหารสิ
Hmm.
ห้องทานอาหารเหรอ เราไม่รู้ว่าเธอพูดถึงอะไร เพราะแม่ทำกระเป๋าเดินทางของเธอหาย
Hmm.
เราจะต้องช่วยหาเสื้อผ้าให้เธอเปลี่ยน นี่ดูเหมือนจะสะอาดนะ และมันก็เข้ากันได้กับการแต่งตัวของคนที่นี่ แล้วก็ในครอบครัวใหญ่ การจัดที่นอนที่นอนก็ค่อนข้างจะแตกต่างออกไป เราเราสามคนนอนเตียงเดียวกันงั้นเหรอ มันแออัดกันไปหน่อยไหม แต่ว่าคุณจะทำยังไงได้ล่ะ เอาจริงๆเลยนะ นอนกับพื้นดีกว่า อย่างน้อยๆก็ไม่มีใครมาเตะคุณได้ในตรงนี้ ลอรี่ก็เริ่มคุ้นเคยกับชีวิตใหม่ของเธออย่างช้าๆช้าๆ เธอรู้สึกเหมือนอยู่ในพิพิธภัณฑ์เลยอะ เธอถูกรายล้อมไปด้วยความหรูหราและน้องสาวคนใหม่ของเธอดูเหมือนว่าเธอเพิ่งจะกลับมาจากการประกวดมิสยูนิเวิร์ส
Hmm.
พอลลี่กำลังเรียนรู้วิธีการอยู่ร่วมกับครอบครัวใหม่ของเธออยู่ อยากจะกินบะหมี่บ้างไหม
Hmm.
ไม่ล่ะ ขอบใจ
Hmm.
คุณจะต้องให้ความสนใจ ไม่งั้นมันจะสายเกินไปนะ เมื่อทุกๆอย่างถูกแบ่งปัน คุณจะต้องต่อสู้เพื่อสิ่งที่เป็นของคุณ โถโถ พวกเธอไม่น่าจะแบ่งรองพื้นแบบนี้เลย พอลลี่เลยต้องรับไปเต็มๆ ยามเช้าของลอรี่เริ่มต้นที่แตกต่างออกไป
Hmm.
แม่บ้านของครอบครัวสจวตก็ได้เข้ามาเปิดผ้าม่าน ได้เวลาตื่นแล้วค่ะคุณหนู ว้าว เตียงใหญ่ดีจังเลย และมันก็เป็นของฉันคนเดียว และเครื่องประดับนี้ด้วย โอ้โห อาหารเช้ามาแล้วค่ะคุณหนู การบริการที่ยอดเยี่ยมมากๆ มันไม่เหมือนกับการกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเลยใช่ไหมล่ะฮะ
อืม
พอลลี่รู้สึกหดหู่เล็กน้อยกับชีวิตใหม่ของเธอ ฉันน่าจะลองดูอะไรรอบๆนะ
Hmm.
รูปถ่ายแต่งงาน เสื้อผ้ากองโตเป็นภูเขา โอ้ แต่นี่น่าสนใจนะ ลองดึงมันออกดูสิ ชุดแต่งงานของคุณนายแอนดิวเป็นชุดที่ดีที่สุดในบ้านหลังนี้ อ่ะ ไม่เลวเลยนี่ น่าจะใช้ได้ และยังมีรองเท้าที่เข้าคู่กับชุดอีกด้วย ลอรี่ไม่เคยเห็นโต๊ะเครื่องแป้งแบบนี้มาก่อน มันเหมือนกับในหนังเลยอะ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ความงามอยู่ที่นี่ด้วย
Hmm.
พร้อมด้วย ช่างแต่งหน้าส่วนตัว คุณไม่จำเป็นจะต้องแต่งนงแต่งหน้าเองด้วยซ้ำ เพียงแค่เชื่อใจในมืออาชีพ เหมือนเศรษฐีตัวจริงเสียงจริงเลยอะ แล้วตอนนี้ก็ได้เวลาเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว นี่มันไม่ไม่ใช่ตู้เสื้อผ้า แต่มันเป็นเหมือนขุมทรัพย์กองโตๆ มันสวยงามมากๆ ฉันอยากจะใส่ทุกๆอย่างพร้อมกันทีเดียวเลย ฉันชอบชุดนี้ การเป็นคนรวยนี่มันน่าทึ่งจริงๆ พอลลี่จะไม่มีวันลืมชีวิตเก่าของเธอ เธอต้องซักผ้าด้วยตัวเอง และเธอก็ไม่ได้แค่ซักผ้าอย่างเดียว เธอรู้ดีว่าเครื่องซักผ้าคืออะไร ใช้เงินแทนผงซักฟอกอย่างนั้นเหรอ เฮ้ เงินซื้อทุกอย่างไม่ได้นะ
Hmm.
ลอรี่ก็ทำเรื่องของตัวเองเหมือนกัน เธอสวมชุดแฟนซีแล้วก็เริ่มถูพื้น
Hmm.
perfect แม่บ้านประหลาดใจมาก
Hmm.
แต่หากนายจ้างของคุณอยากจะทำงานเอง คุณก็ลาหยุดได้นะสิ ถูให้สะอาดสะอ้านนะคะ ตกลงไหม พอลลี่ตัดสินใจที่จะหาเงินเอง เธอเลยลองไปเป็นนักดนตรีข้างถนนดู แต่ก็น่าเสียดายที่เธอไม่รู้วิธีเล่นกีตาร์เลยสักนิด ถ้าเธอมีไวโอลินแล้วล่ะก็ เธอจะต้องหาทางเอ่อใช้กิ่งไม้แทนคันชักไวโอลิน ในที่สุดก็มีคนสงสารพอลลี่
Hmm.
เยี่ยมที่สุด
Hmm.
ลอรี่ก็เล่นดนตรีเหมือนกัน แต่ในรูปแบบที่แตกต่างออกไป ในห้องนั่งเล่นอันแสนสบาย และแน่นอนว่าไม่ได้ทำเพื่อหาเงิน โอ้ นี่คือไวโอลินใช่ไหม ฉันเล่นไม่เป็นเลยสักนิด
Hmm.
แล้วก็ไม่มีทางที่จะเข้าใจโน้ตเพลงพวกนี้ด้วย เออยังไงก็เถอะ ฉันจะเล่นในแบบที่ฉันเล่นได้ ก็ไม่เลวเลยนี่ พอลลี่กำลังจะไปพบปะเพื่อนของลอรี่ในวันนี้
Hey.
พวกเธออาจจะไม่มีอะไรเหมือนกันเลยสักอย่าง
Hmm.
พวกเธอมาจากดาวคนละดวงกัน บางทีสวนสนุกอาจจะทำให้พวกเธอเข้าใจกันได้บ้าง เอาล่ะ ไป เราไปกันเถอะ เดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง ว้าว ฉันชอบรถนี้จังเลย พอลลี่กำลังสนุกสนานยกใหญ่เลย การแข่งรถโกคาร์ทำให้เธอตื่นเต้นมากๆ นี่มันไม่ใช่การล่องเรือยอชต์แต่มันก็ไม่เลวเหมือนกัน กลับกลายเป็นว่าคุณสามารถสนุกสนานได้ แม้ว่าคุณจะไม่มีเงินมากนักก็ตาม ฉันสนุกสนานมากเลย มันตื่นเต้นสุดๆเลยล่ะ ตอนนี้ฉันอยากจะลองอันนี้ดู ไป ไปกันเลย ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างแตกต่างไปสำหรับลอรี่ เพื่อนที่ร่ำรวยไม่ได้ทำให้เธอสนุกสนานมากนักอ๋อมารยาททางสังคม นี่มันรอยเปื้อนอะไรกัน แต่งานศิลปะร่วมสมัยยังจะดีเสียกว่า การสนทนาแบบสุภาพที่แสนจะน่าเบื่อ และไวโอลินที่น่าเศร้านี่อีก
หืม
พอกันที ลอรี่ก็ได้เอาลำโพงของเธอออกมาเอง ได้เวลาสนุกสนานจริงๆกันแล้ว วันนี้เป็นวันที่จะต้องกลับบ้าน ลอรี่คิดถึงพี่สาวและพ่อแม่ของเธอ หืม อะไรกัน ชมพูไปหมดเลยเหรอเนี่ย เธอคือพอลลี่ใช่ไหม
หืม
ฉันดีใจที่ได้พบเธอนะ แต่ว่าการได้กลับมาเป็นตัวของตัวเองมันดีมากกว่า อันที่จริงนี่เป็นวิธีในการสร้างเพื่อนใหม่นะ ตอนนี้สาวๆมีเรื่องที่คุยกันเยอะแยะมากมายเลยล่ะ คุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับสาวร่ำรวยและสาวยากจนของเราไหม คอมเมนต์ที่ด้านล่างและบอกเล่าให้เราฟังหน่อยนะว่า คุณอยากลองการเปลี่ยนแปลงแบบนี้บ้างไหม กดไลค์วิดีโอนี้ กด subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากช่อง Troom Troom Thai ยังไงล่ะ